สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันที่5นะครับพฤษภาคมนะครับ
ปลาหยังกับพะโล้บ่
วันหยุดชดเชยอีก1วันนะครับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับขายของตอนเช้าๆนะครับ
เอาปลาดุกว่าติ
มื้อนี้ก็แดดนะครับ ช่วงเช้าครับพระก็เริ่มออกมาบิณฑบาตแล้วครับตอนนี้ครับ ครับติดตามรับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ นะครับเตรียมของใส่บาตรนะครับสักครู่นะครับ ครับใครเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันได้ครับเด้อสาธุครับ มื้อนี้ก็สิสวยเร็วแน่นะครับแดดออกอันนี้บ้าน6
<laughs> ยังเป็นสามเหลี่ยม
โมงเช้าเลยครับตี 5กว่าอยู่นะครับ
จับแล้วบ่
ตี 5:40 น. ตี 5:50นะครับ ครับไผบ่ทันได้กับข้าวก็แวะมาเบิ่งนะครับอยู่บ้านโนนนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับพอดี แฟนไปใส่บาตรอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็ ยื่นปิ้งหมูรอนะครับตอนเช้าๆนะครับวันที่5นะครับพฤษภาคมปี2568ครับ นี่คือบ้านโนนนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ครับไผบ่ได้กับเขาก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ครับปิ้งหมูปิ้งไม้ละ5 บาทนะครับปลาดุกตัวละ25 บาทนะครับ ครับรถน้ำแข็งว่าดีเทพก็มาแล้วนะครับก่อน6 โมงเช้านะครับ
คิดแล้ว
ครับคู่ฮูโดเราไปน้ำกันนะครับท่านสุวิทย์กับท่านเวนิตนะครับ
เตรียมของวัดป่าครับ
ไปหาถอนเบี้ยพลขวดแล้วตอนเช้านะครับกิจวัตรประจำวัน FC เจอกันทุกเสาร์นะครับท่านคุณกับท่านเว อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อวัดป่าบ้านดอนจันทน์นะครับผม ก็มาบิณฑบาตบ้านโนนตำบลน้ำคำเหมือนกันนะครับทุกๆเช้านะครับ ไผบ้านมีกับเขาหรือว่าไผบ้านมีของใส่บาตรก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับที่บ้านผมนะครับอยู่ตรงนี้มีร้านค้าอยู่3ร้านนะครับผม นี่นะครับพี่น้องวิถีชีวิตบรรยากาศภาคอีสานบ้านเฮานะครับมาตาแดงมันใส่บาตรวัดป่านะครับผมใส่แล้วก่อนเพิ่นผมเลยได้มาถ่ายรูปให้เพิ่นมื้อนี้นะครับผม สาธุสาธุครับ ครับนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆของเสาร์วันที่5พฤษภาคมนะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามา เบิ่งกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ครับเพิ่นได้ถอนกันแล้วพากันเดินทางกลับครับท่านเวนิตกับท่านสุวิทย์นะครับ เดินต่อแถวกันไปครับ บรรยากาศสดๆเสาร์นี้วันที่5พฤษภาคมปี68นะครับ ครับสวยๆมาจากน้อยก็ออกมาซื้อของอยู่ตลาดครับ อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ4 โมงเช้าครับมาซื้อของไปไว้ขายตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ อันนี้คือตลาดเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับตลาดสดนะครับเทศบาลเมืองศรีสะเกษ ทางตรงไปข้างหน้านั้นไปสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนที่ผมจอดรอแฟนมันไปซื้อของอยู่นะครับเพราะผมต้องเฝ้าของอยู่ในรถนะครับในกระบะรถข้างหลัง ครับตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับบรรยากาศตอน4 โมงเช้าครับพี่น้อง ครับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ ด้านหน้าไปสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ
ซื้อมา100
ผมก็จอดตีไฟเลี้ยวรถไปรออยู่นะครับตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็มาตลาดต้นบักเกือครับตอนนี้นะครับแวะมาถึงครับบรรยากาศข้างนอกเพราะว่าผมจะลงไปกับบุยคนเฝ้าของในรถนะครับเลยนั่งรอในรถ แต่ข้างหน้าเป็นตลาดสดต้นมะเกลือศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง แดดแห้งครับนี่ จะสิมีเสียงรถเสียงหยังไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ถ่ายธรรมชาติธรรมชาติให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมคลิปนะครับ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดเนี่ยก็ทักทายกันมาแน่นะครับเดี๋ยวผมไปกดติดตามกลับนะครับผม ทางหน้านี่คือตลาดสดต้นมะเกือนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับพี่น้องไปเขามาเบิ่งใหม่นะครับ ครับตลาดต้นมะเกลือศรีสะเกษผมซูมเข้าไปดูนะครับ ครับฝั่งตรงหน้าจะเป็นทางรถไฟนะครับ เป็นป้ายเฉลิมพระเกียรติร10นะครับ บรรยากาศตลาดสดต้นบักเกือครับพี่น้อง ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตลาดสดอีกหม่องหนึงนะครับผมตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษอีกมุมหนึ่งนะครับ พอดีออกมาซื้อไข่นะครับก็เลยมาจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ ขี่รถอ้อมอยู่ในตลาดอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ ซื้อของไปเล่าขายตอนเช้ากับตอนแลงนะครับช่วงนี้คือช่วง4-5 โมงเช้านะครับ สายๆมาซื้อของเก็บร้านตอนเช้าแล้วมาซื้อของไปขายตอนบ่ายต่อกับตอนเช้ามื้ออื่นนะครับ จะมาตลาดแบบนี้ก็ทุกมื้อครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตลาดตอนสวยๆกับรถกสิบ่หลายปานใดนะครับผม ก็นั่งรอในหน้ารถคือเก่าครับตอนนี้พอไปซื้อของอยู่ไกลๆนะครับผมพยายามจอดรถไกลหม่องซื้อของให้มากที่สุดนะครับ ตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง บรรยากาศแดดร้อนจัดนะครับช่วงนี้ ครับผมก็นั่งรอในหน้ารถนะครับ ครับพอดีแฟนเพิ่นมาแล้วครับซื้อของแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ครับมาฮอดตอนแลงนะครับ ประมาณช่วงบ่าย3 โมงนะครับ ตอนนี้ครับก็เฮ็ดกับข้าวขายเป็นที่เรียบร้อยครับแกงถุงถุงละ30 บาทครับ มีแจวนะครับแจวถุงละ10 บาทปน20 บาทนะครับ แกงถุงกับข้าวนี่ถุงละ30นะครับลูกชิ้นทอดไม้ละ5 บาทนะครับพี่น้อง
70 ออกเกือบหมดแล้วน่ะ
ทอดสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับลูกชิ้นทอดแกงถุงนะครับ
เกือบหมด
ใครบ่ทันมีกับข้าวกับน้ำก็แวะมาเลยครับอยู่บ้านโนนนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขายเราสุดละ 70บาทเขาซื้อเกือบหมดเลย เออทางมัน บ่นี่บ้าบ่ตัวใหญ่ 120อยู่
ลูกชิ้นทอดไม้ละ5 บาทครับ
เราขาย 80 ขาย 70
ทางตรงไปนี่คือทางเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับตรงไป2 กิโลก็เข้าตัวเมืองแล้วนะครับ ตรงไป2 กิโลเมตรเข้าเมืองศรีสะเกษครับ ครับก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เริ่มมาทยอยซื้อกับข้าวกันในตอนค่ำนะครับช่วงบ่าย3บ่าย4 โมงนะครับจนฮอดทุ่มหนึ่งพุ่นละครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ คนหลายแน่นะครับผมอยู่ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งสทนำแน่นะครับตอนนี้นะครับ ครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่แวะมาอุดหนุนนะครับผม เพื่อให้ร้านค้านะครับร้านขายบ้านเฮาอยู่ได้เนาะครับ กับข้าวกับบ่แพงครับถุงละ30ครับ ป่นถุงละ20 บาทครับอยู่ผู้เดียวกิน20 บาทก็อิ่มได้นะครับลูกชิ้นทอดไม้ละ5 บาทนะครับ ครับต้องไปฟังนี่จะไปสวนสัตว์เก่าศรีสะเกษนะครับเป็นสวนสาธารณะหนองกว้างนะครับหนองกว้างศรีสะเกษตำบลน้ำคำอำเภอเมืองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นั่นเป็นลูกไส้กับหลานนะครับเสือแดงๆนะลูกไส้นะครับพิซซ่า น้องพีทนะครับ เสือเท่าน้องผู้นะครับมาเล่นน้ำกันทุกมือครับ ครับ ขอบคุณครับ